ข้อ 12 ตามประเพณีไทย เราควรระมัดระวังการแต่งกายเป็นพิเศษในเรื่องใดมากที่สุด ข้อ 1 งานทำบุญวันเกิด ข้อ 2 งานมงคลสมรส ข้อ 3 งานบรรพชาอุปสมบท ข้อ 4 งานศพ ทีนี้เขาถามถูกไหมว่า ในประเพณีของไทยเนี่ยสิ่งที่เราควรจะระมัดระวังมากที่สุดคือ เราควรจะแต่งกายให้เหมาะสมในงานใด ข้อ 1 งานทำบุญวันเกิด จริงๆแล้วงานทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับการทำบุญเนี่ย เราเพียงแค่แต่งตัวสุภาพก็พอถูกปะไม่ต้องไปจริงจังขนาดว่าต้องใส่เสื้อสีนี้ห้ามใส่เสื้อสีนี้ต้องใส่กระโปรงยาวเท่านั้นเท่านี้ มันไม่ซีเรียสขนาดนั้นถูกไหมเรื่องเกี่ยวกับการทำบุญวันเกิดเพียงแค่แต่งตัวให้เรียบร้อยเหมาะแก่การไปทำบุญ ไม่ว่าจะพูดถึงการทำบุญที่วัดหรือว่าการเชิญพระสงฆ์มา แค่แต่งตัวให้เรียบร้อยไม่โป๊เกินไปอันนี้ก็พอแล้ว ส่วนข้อ 2 งานมงคลสมรส จริงๆแล้วงานมงคลสมรสเป็นอะไรที่แต่งตัวง่ายมากเลยถูกปะแต่งอะไรที่มันเน้นความหวาน ใสๆสีชมพู กระโปรงอะไรอย่างเงี้ย แค่นี้ก็พอแล้วมันไม่มีพิธีการตายตัวถูกไหมสำหรับการแต่งตัวในงานแต่งงาน อันนี้ก็ไม่ใช่ถูกปะส่วนข้อ 3 งานบรรพชาอุปสมบท งานบรรพชาอุปสมบทก็เหมือนกันคล้ายๆกับข้อ 1 แค่แต่งตัวเรียบร้อยทุกอย่างก็โอเคถูกไหมไม่จำเป็นจะต้องเป็นเสื้อสีนั้นสีนี้ แค่แต่งตัวเรียบร้อยถูกกาลเทศะแค่นี้ก็ถือว่า แต่งกายได้เรียบร้อยแล้ว แต่ข้อที่ควรระมัดระวังก็คือข้อ 4 เกิดน้องเผลอใส่เสื้อสีชมพูไปงานศพอย่างนี้เกิดอะไรขึ้น โอ้โหเขามองน้องว่าแปลกทั้งศาลาเลยจริงปะเพราะว่าในเรื่องของงานศพเนี่ยเขาจะมีกำหนดไว้ว่าควรจะต้องเป็นสีสุภาพคือขาวกับดำเท่านั้น ถ้าน้องแต่งกายไปผิดสีไม่ว่าน้องจะแต่งตัวสุภาพใส่กระโปรงเรียบร้อยแต่ถ้าเกิดแต่งผิดสีปุ๊บเกิดอะไรขึ้น โอ้โห น้องจะเด่นและแปลกขึ้นมาทันทีเลยจริงไหมสรุปนะข้อเนี้ยถ้าถามเรื่องข้อใดควรระมัดระวังมากที่สุดเนี่ยน้องก็ควรจะตอบข้อ 4 นะ คือน้องจะข้อควรระมัดระวังในเรื่องของงานศพมากที่สุดนั่นเอง เพราะว่างานอื่นๆเนี่ยแค่น้องแต่งตัวเรียบร้อยก็ไม่เป็นปัญหาแล้ว แต่งานศพน้องจะต้องดูสีเสื้อว่าเป็นการไว้ทุกข์ด้วยสีขาวและดำด้วย เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 4 นะคะ